Keyword คำว่าซอมบี้พิมพ์เข้าไปแล้วเจอการ์ดอะไรบ้างหนอ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับก็มาด้วยประเด็นของ keyword กันเช่นเคยนะครับซึ่ง keyword อันนี้ที่ผมคัดมานะครับมีประเด็นนิดนึงนั่นก็คือคำว่าซอมบี้นั่นเองนะครับคือคำว่าซอมบี้เนี่ยผมหาเป็นภาษาญี่ปุ่นได้มาทั้งหมด สิบเก้า ใบนะครับโดยเข้าเงื่อนไขเดิมคือไม่เอาการ์ดที่อยู่ในซีรีส์มาปะปนนะครับซึ่ง สิบเก้า ใบนี้ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะแล้วก็ผมไม่แปลกใจเลยว่าพวกแบบมอนสเตอร์ซอมบี้เนี่ยมันก็มีประมาณนี้แหละนะแต่ทีนี้เนี่ยมันมีเรื่องนึงที่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมหาเป็นของเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นล้วนๆเลยนะครับไม่ได้หาของภาษาอังกฤษนะเพราะว่าเหมือนภาษาอังกฤษมันค่อนข้างจะมีซอมบี้ที่มันหลากหลายกระจัดกระจายกว้างขวางไปมากกว่านี้ครับคืออย่างเช่นในชื่อของภาษาญี่ปุ่นเป็นคำว่า undead เป็นคำว่า dead เป็นคำว่า death อะไรพวกนี้นะครับมันก็จะมีคำแบบของภาษาอังกฤษเนี่ยที่มันใช้เป็นแบบชื่อการ์ดซอมบี้ไปอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันจะบานปลายกระจัดกระจายมากเลยแล้วก็ไอ้พวกนั้นส่วนใหญ่อยู่ในซีรีส์ซะด้วยนะครับผมก็เลยขอตัดเป็นประเด็นการ search ของภาษาอังกฤษไปนะครับเอา search เป็นภาษาญี่ปุ่น สิบเก้า ใบมาพูดคุยให้ฟังในคลิปนี้แหละนะเห็นช่วงนี้อะไรนะมีซีรีส์อันนึงใช่ไหมที่มันกำลังโด่งดังเลยนะครับ The Last of Us ใช่ไหมอันนั้นมันก็มีการพูดถึงเรื่องซอมบี้ใช่ไหมแต่ว่าเป็นซอมบี้ที่เกิดจากเห็ดรานะครับแต่ว่าซอมบี้ในโลกยูกิโอก็อาจจะเกิดจากเอฟเฟกต์การ์ดนะครับไม่ได้เป็นเอฟเฟกต์ราแต่อย่างใดนะทีนี้เดี๋ยวพวกเราก็มาดูกันดีกว่าว่าจะมีซอมบี้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขอไล่ไปตามเลเวลตามชื่อมันเลยนะตัวแรกมีชื่อว่า Zombie Carrier ครับผม Zombie Carrier เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุมืดเผ่า Undead เลเวลสองพลังโจมตีสี่ร้อยป้องกันสองร้อยการ์ดใบนี้เมื่อมันอยู่ในสุสานเราสามารถเอาการ์ดที่อยู่บนมือหนึ่งใบเนี่ยไปวางไว้ใบบนสุดของ deck หลังจากนั้นเราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากสุสานลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับผมซึ่งการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาถ้ามันต้องออกจาก field ไปเมื่อไหร่ปุ๊บมันต้องถูกรีมูฟออกจากเกมนะครับแหมอ่านเอฟเฟกต์ตอนแรกนึกว่าจะคืนชีพขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ใช่อย่างนั้นครับผมเออคืนชีพได้แค่รอบเดียวแล้วก็ออกจากเกมไปเลยนะการ์ดใบต่อไป Zombie Lamp ครับผม Zombie Lamp เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุมืดเผ่า Undead เลเวลสองพลังโจมตีห้าร้อยป้องกันสี่ร้อยครับโอ้โหตัวนี้ไม่ได้เห็นหน้าค่าตาซะนานเลยนะ <laughs> เคยเล่นของสมัย พี เอส วัน นะครับแล้วก็เห็นเจ้านี่นะเป็นมอนสเตอร์ธรรมดา Text Card ของมันก็จะเขียนไว้ว่ามันมีกำลังขาที่สามารถพุ่งโจมตีใส่ศัตรูด้วยความเร็วสูงเนื่องจากร่างกายที่ดูมีความเล็กทำให้มันมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างเร็วด้วยอ่ะก็จบประมาณนี้ครับผมการ์ดใบต่อไปมาดาเซอร์กัสซอมบี้ครับผมมาดาเซอร์กัสซอมบี้เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุมืดเผ่า Undead เลเวลสองพลังโจมตี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ป้องกันศูนย์ครับผมการ์ดใบนี้นะครับมันเป็นตัวตลกที่คืนชีพมาจากความมืดภารกิจหน้าที่ของมันคือการเต้นและนำสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ไปสู่ขุมนรกการ์ดใบต่อไป Zombie Tiger ครับผม Zombie Tiger เป็นมอนสเตอร์ Union ธาตุดินเผ่า Undead เลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพั พันสี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย ครับ การ์ดใบนี้นะครับ turn ละครั้งมันสามารถเป็นการสวมใส่แล้วก็ไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่า Decoy Commander ครับผม โดยการสวมใส่ของเจ้านี่นะครับสามารถถอดออกมาแล้วอัญเชิญลงมาเป็นแบบสภาพตั้งโจมตีได้เหมือนกันนะครับซึ่งมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่า Decoy Commander ที่ต้องสวมใส่การ์ดใบนี้นะเมื่อสวมไปแล้วนะครับพลังโจมตีป้องกันจะเพิ่มขึ้น ห้าร้อย point แล้วก็ทุกครั้งที่มอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ เราจะสามารถสุ่มทิ้งการ์ดจากบนมือของอีกฝ่ายได้หนึ่งใบครับผมและแน่นอนว่าด้วยเอฟเฟกของ Monster Union นะครับใครไม่เคยดูแบบว่าเต็มๆก็ไปดูกันได้นะผมทำไว้แล้วนะ Monster Union ก็คือว่าถ้ามอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้จะถูกทำลายเราสามารถทำลายการ์ดใบนี้ที่เป็นการ์ดสวมใส่แทนได้ครับการ์ดใบต่อไป Dragon Zombie ครับผม Dragon Zombie เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุมืดเผ่า Undead Level สาม พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน ศูนย์ การ์ดใบนี้นะครับมันเป็นมังกรที่คืนชีพมาจากความมืด ลมหายใจของมันนั้นสามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างถูกกัดกร่อนจนย่อยสลายไปได้เลยทีเดียว การ์ดใบต่อไปซอมบี้สองคนสามขาครับผมซอมบี้สองคนสามขาเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุมืดเผ่า Undead Level สาม พลังโจมตี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ป้องกัน แปดร้อย Text card ของมันเขียนว่ามันเป็นคู่หูที่คิดว่าตัวเองเท่และมันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มันเอาร่างกายมาติดกันเพื่อให้เดินได้สะดวกมากยิ่งขึ้นเออชื่อชื่อมันสามขาจริงๆนะครับแต่ว่าดูจาก artwork น่าจะมีสองขานะครับผมการ์ดใบต่อไป Blue Eye Silver Zombie ครับผม Blue Eye Silver Zombie เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุมืดเผ่า Undead Level สาม พลังโจมตี เก้าร้อย ป้องกัน เจ็ดร้อย ครับ การ์ดใบนี้นะครับมันมีความสามารถในการยิงลำแสงออกจากดวงตาของมัน โดยสามารถทำให้ศัตรูที่โดนท่าโจมตีนี้กลายเป็นซอมบี้ได้เลยทีเดียวครับการ์ดใบต่อไป Uni Zombie ครับผม Uni Zombie เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุมืดเผ่า Undead Level สาม พลังโจมตี หนึ่งพันสามร้อย ป้องกัน ศูนย์ ครับผมการ์ดใบนี้นะครับมีสองเอฟเฟกต์และแต่ละเอฟเฟกต์นั้นสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยคือเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field หนึ่งตัวทิ้งการ์ดจากบนมือไปหนึ่งใบ หลังจากนั้นมอนสเตอร์ที่เราเลือกเลเวลจะเพิ่มขึ้นหนึ่งเลเวลครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองของมันนะครับคือเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field หนึ่งตัวครับผม หลังจากนั้นส่งมอนสเตอร์เผ่า Undead หนึ่งตัวจากใน deck ลงสู่สุสานไป แล้วมอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นเลเวลก็จะเพิ่มขึ้นหนึ่งเลเวลโดยหลังจากที่เราใช้งานเอฟเฟกต์ที่สองนี้แล้วนะครับมอนสเตอร์บน field ของเราจะโจมตีได้เฉพาะตัวที่เป็นเผ่า Undead ไปจนกว่าจะจบ turn ครับผมอ่าซึ่งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งกับเอฟเฟกต์ที่สองเรียกว่ามีความคล้ายกันนะครับเออหมายความว่าแต่ละเอฟเฟกต์มันใช้ได้เพียง turn ละครั้งไงเราก็ใช้สองเอฟเฟกต์นี้ผสานกันเพื่อเพิ่มเลเวลสองเลเวลได้นะครับผมเออเป็นการลงทุนที่แบบคุ้มค่าหรือเปล่านะการ์ดใบต่อไป Armor Zombie ครับผม Armor Zombie เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุมืดเผ่า Undead Level สาม พลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกันศูนย์ไอ้เจ้านี่นะครับมันเป็นนักรบที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาด้วยจิตแค้นมันมีคมดาบแห่งความมืดที่มองไม่เห็นสามารถสังหารศัตรูได้ในพริบตานะครับอ่าดูมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะสังเกตใช่ไหมว่าไอ้ตัว Armor Zombie Dragon Zombie แล้วก็ Mada Circus Zombie เมื่อกี้มันก็เป็นมอนสเตอร์ที่ Ghost Kosuka ใช้ในภาค Duel Monster ให้เราเห็นนะครับซึ่งมันมีตัวตั้งต้นของมันแหละเออแต่ว่าคลิปนี้ยังไม่ลงรายละเอียดกันละกันนะครับแต่ว่ามันก็มีตัวที่พลังโจมตีเท่านี้แล้วก็พลังป้องกันเท่านั้นแต่ว่าพอถูกคืนชีพขึ้นมาเป็นซอมบี้ปุ๊บพลังป้องกันก็กลายเป็นศูนย์ทั้งหมดการ์ดใบต่อไป Goblin Zombie ครับผม Goblin Zombie เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่า Undead Level สี่ พลังโจมตี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ป้องกัน หนึ่ง พันห้าสิบ การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกของมันมี สอง อย่างครับเอฟเฟกแรกเลยคือถ้ามันสามารถมอบความเสียหายจากการต่อสู้ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับส่งการ์ดใบบนสุดของ deck อีกฝ่ายลงสุสานไปครับและเอฟเฟกที่สองนะครับคือถ้าการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ถูกส่งลงไปสุสานเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่า Undead หนึ่งตัวที่มีพลังป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย หรือต่ำกว่านะครับเอามอนสเตอร์หนึ่งตัวนั้นจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือครับการ์ดใบต่อไปซอมบี้หลอมละลายครับผมซอมบี้หลอมละลายเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุไฟเผ่าไฟเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน สี่ร้อย ครับแม่เป็นซอมบี้ที่ไม่ใช่ undead ซะด้วยนะครับผมอ่ะและไอ้ซอมบี้ตัวนี้เอฟเฟกของมันคืออะไรนะครับคือถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษจากสุสานขึ้นมาปุ๊บเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบครับผมเอฟเฟกไม่ได้เข้ากับชื่อเลยนะครับการ์ดใบต่อไปซอมบี้มาสเตอร์ครับผมซอมบี้มาสเตอร์เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุมืดเผ่า undead เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกันศูนย์การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกของมันคือ turn ละครั้งเราสามารถส่งมอนสเตอร์หนึ่งใบจากบนมือลงสุสานไปนะครับหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์เผ่า undead หนึ่งตัวที่อยู่ในสุสานของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับโดยเป็นตัวที่มีเลเวลสี่หรือต่ำกว่านะเอามอนสเตอร์เผ่า undead ตัวนั้นเนี่ยอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับโดยเอฟเฟกนี้ของซอมบี้มาสเตอร์นะครับใช้งานได้ตอนที่มันหงายหน้าอยู่บน monster zone นะการ์ดใบต่อไปซอมบีน่าครับผมซอมบีน่าเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุดินเผ่า undead เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อย การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันถูกทำลายโดยการ์ดของอีกฝ่ายหนึ่งเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่มีเลเวลสี่หรือต่ำกว่าจากในสุสานหนึ่งตัวเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับการ์ดใบต่อไปซอมบีโนครับผมซอมบีโนเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่า undead เลเวลสี่พลังโจมตี สองพัน ป้องกันศูนย์ผมว่าไอซอมบีโนเนี่ยเป็นอะไรกับซอมบีน่าแน่ๆเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าเอฟเฟกไม่ได้มีการพูดถึงกันเลยนะจะมีก็แต่เท็กซ์การ์ดของเจ้าซอมบีโนเนี่ยแหละครับเขียนไว้ว่ามันมีคนข้างกายอยู่คนหนึ่งที่สนิทสนมกันมากยามตายมันก็ได้ตายด้วยกันและยามที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมามันก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาด้วยกันไม่ว่าเมื่อใดมันก็จะไม่ห่างหายออกไปจากกันเขียนซะซึ้งเชียวนะครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้ไม่รู้ว่ามันมีเนื้อเรื่องอะไรของมันหรือเปล่านะแต่ว่าน่ารักดีนะครับซอมบีน่ากับซอมบีโนนะการ์ดใบต่อไปแมมมอสซอมบี้ครับผมแมมมอสซอมบี้เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่า undead เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันเก้าร้อย ป้องกันศูนย์ครับผมถ้าหากว่าในสุสานของเราไม่มีมอนสเตอร์เผ่า undead อยู่การ์ดใบนี้ก็จะต้องถูกทำลายไปนั่นเองครับและการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field นะครับถ้าเกิดว่ามันต้องถูกทำลายไปผู้เล่นที่ควบคุมการ์ดใบนี้จะต้องได้รับความเสียหายตามพลังโจมตีตั้งต้นของการ์ดใบนี้หรือก็คือเลขประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นี้นั่นเองครับซึ่งดีมากนะครับผมเดี๋ยวนี้มันก็มีพวกการ์ดหลายใบใช่ไหมที่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ของเราไปลง field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้อัญเชิญได้ตัวนี้ลงไปเสร็จปุ๊บเชือดปั๊บอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้รับความเสียหาย หนึ่งพันเก้าร้อย กันได้ง่ายๆเลยนั่นเองนะการ์ดใบต่อไป Return Zombie ครับผม Return Zombie เป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่า Undead Level สี่ พลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกัน หนึ่งพั พันหกร้อย การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกของมันก็คือในช่วง Standby Phase ของเรา ถ้าหากว่าการ์ดที่อยู่บนมือของเรา มีจำนวนศูนย์ใบและการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะครับ เราสามารถจ่าย Life Point ห้าร้อย เพื่อให้การ์ดใบนี้กลับขึ้นมาบนมือได้ครับผมเออก็คือแบบถ้ามือเราโบอย่างนี้ การ์ดใบนี้ก็พออาจจะสร้างจังหวะอะไรให้เราได้บ้างนะครับ การ์ดใบต่อไป Reborn Zombie ครับผม Reborn Zombie เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่า Undead Level สี่ พลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย การ์ดใบนี้นะครับ ถ้าหากว่าการ์ดบนมือของเราเป็นศูนย์ใบ การ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราเนี่ยจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ครับ การ์ดใบต่อไปนะครับเหลืออีกสองใบเป็นการ์ดกับดักนะครับเออแต่ว่าเป็นการ์ดกับดักที่ติดชื่อซอมบี้นะเออแล้วมันก็ดูเป็นซอมบี้ซะด้วยนะครับเริ่มที่ใบแรก Robin Zombie ครับผม Robin Zombie เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับการ์ดกับดักใบนี้ทุกครั้งที่มีมอนสเตอร์บน field ของเราสร้างความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องส่งการ์ดที่อยู่ใบบนสุดของ deck ลงสุสานไปหนึ่งใบครับการ์ดใบต่อไป Hard Selling Zombie ครับผม Hard Selling Zombie เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องเหมือนกันนะครับการ์ดกับดักใบนี้คือถ้าหากว่ามอนสเตอร์บน field ของเราสามารถมอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้เมื่อไหร่ให้เราเลือกการ์ดที่อยู่ในสุสานของอีกฝ่ายหนึ่งใบแล้วก็เอาไปวางไว้ใบใต้สุดของ deck ของเจ้าของครับเอฟเฟกก็จะคือจะดูมีความละม้ายคล้ายกันนะครับสำหรับเจ้าซอมบี้ที่เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องอันนี้นะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดติดชื่อซอมบี้ต่างๆนานานะครับสิบเก้าใบก็สนุกสนานกันไปนะครับคือที่จริงถ้าเป็นซอมบี้ที่เป็นชื่อการ์ดภาษาอังกฤษเนี่ยมีอีกมากกว่านี้นะครับตามที่ผมได้บอกไปตอนต้นนะแต่ว่าเออไม่ได้เอามาใส่ในคลิปนี้เพราะว่าหนึ่งคือพวกมันก็เป็นมอนสเตอร์ที่เป็นตัวเฉพาะทางนะครับหมายความว่าอยู่ในซีรีส์อื่นซะเยอะนะครับอาจยกตัวอย่างให้เช่นอย่างของ Red Eye อย่างเงี้ย Red Eye ก็มีเวอร์ชันที่เป็นซอมบี้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าชื่อของพวกมันเนี่ยเป็นแบบว่า Red Eye Undead Dragon อะไรแบบนั้นไปนะครับถ้าเป็นแนวๆนี้ผมก็อาจจะไม่ได้ใส่มาตามที่บอกไปนะครับแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมยังนึกออกว่ามีซอมบี้แนวไหนอย่างเงี้ยอีกนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าคำว่าซอมบี้เนี่ยมันก็ดูมีความเป็นแบบว่า global นะครับผมเป็นคำศัพท์ที่ใช้ได้ทั่วไปแล้วมอนสเตอร์ที่แบบว่าแค่เปลี่ยนสภาพจากมีชีวิตและเป็นตายแล้วอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นซอมบี้ได้แล้วนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าไม่แปลกใจอะไรเลยที่การ์ดมันจะออกมาเยอะขนาดนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ